สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้ผมบินบาระยองนะครับ จะพาทุกคนมาดูผมฝึก ตาราง full body นะ ก็เป็นตารางฝึกที่เราจะฝึกกับบาร์ข้างเดียวนะครับเผื่อใครที่มีบาร์ข้างเดียวหรือว่าแบบ ใครมีบาร์หนึ่งคู่แหละ แต่ว่าฝึกกับเพื่อนแล้วต้องใช้บาร์แค่ข้างเดียวนะครับ ก็ลองเอาตารางของผมนะครับไปปรับใช้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับตาราง full body ด้วยบาร์ข้างเดียวของผมเนี่ยมันมีท่าอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้เหมือนที่เคยทำคลิปไว้ในตารางพื้นฐานแล้วกันนะครับผม
Wow.
โอเค ก็สำหรับใครที่อยากฝึกเล่นหลังเล่นปีกนะครับ ก็ท่าแรกที่เราควรฝึกเลยก็หลบ อันนี้ก็เป็นท่าเดิมๆนะถ้าปกติเราก็จับแบบเนี้ย คือใครคิดว่ามันไม่หนักนะ ก็ลองพยายามดึงขึ้นให้สูงนะครับ มาใช้หลังใช้แขนเยอะมาก อย่าไปดึงแค่อกอย่างนี้นะ ก็พยายามดึงขึ้นมา แบบอย่างนี้ไปเลยอ่ะ เนี่ย ไม่หนักก็ให้มันรู้ไปนะ ประมาณนี้ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือจับด้านข้างอย่างนี้เลย เราจับด้านข้างอย่างนี้แล้วเราก็ดึงเลย เอาให้มันสูงนะ สัก5 ทีก่อนแล้วกัน <laughs> ใช่แค่ คือเราควรฝึกตาราง full body นะครับ ใน1วันเนี่ย ควรจะฝึกอย่างน้อยๆสัก2-3 เซตนะสำหรับมือใหม่นะครับ
Yes!
เพื่อเป็นการปูพื้นฐานความแข็งแรงทั่วร่างกายนะ เราจะได้เอาไปต่อยอดท่ายากการฝึก เพราะว่าการใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อการฝึกท่ายากมากนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นการพัฒนาเรื่องแรงของเราอะ แรงของเราหัวใจปอดของเราพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับ ท่าที่2ที่เราควรฝึกก็น่าจะเป็นท่าที่เกี่ยวกับท่านอนขนานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เฮ้ยเราต้องฝึกจับอย่างนี้ดิ จับด้านข้าง เราก็เล่นกับเพื่อนไป เหี้ยหนักกว่าที่คิด ก็ประมาณนี้แหละสองท่านะ สองท่าท่าหลังนะคุ้นๆนะเพราะทำคลิปบ่อย ต่อไปเป็นท่า ฝึกหน้าท้องแล้วกัน หน้าท้องแกนกลางของเรา
Yes!
ผมมือวางแบบนี้เลยนะเราก็ตั้งกับเพื่อน สองฝั่งนะแล้วก็เตะไป โอ้ ไม่ร่วง ต่อ เราก็เตะไปเลยนะทุกคน จะเอาท้องข้างก็บิดเอวหน่อย เงี้ย ถ้าจะเอาท้องข้างนะเราก็บิดเอวหน่อย ถ้าแบบนี้ ช่วงต้นแขนเราไม่แข็งแรงวางไม่ได้เราก็จับเลยก็ได้
Yes!
จับแล้วก็เตะขาแบบนี้ไปเลย บิดเอว นะ เตะขา บิดเอว ประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปเป็นอะไรดีอะหน้าอกแล้วกันนะ หน้าอกก็จับนี่เลยครับ เป็นบาร์คู่ แล้วเราก็ dip อย่าลืมแอนอกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหล่หลังแขนเรามาทำงานเยอะ แอนอก แล้วก็กดสะบักลงแบบนี้ แล้วก็ dip ให้มันได้เหลี่ยมเนี่ย นี่นะหน้าอก หรือจะเป็นวิดพื้นก็ได้นะทุกคน เมื่อกี้เรียกว่า dip บาร์เดี่ยวนะ วิดพื้นก็เหมือนกัน สามารถฝึกได้บาร์ข้างเดียว เผื่อใครที่ยัง dip บาร์เดี่ยวไม่ได้นะ ปัง ก็เป็นวิดพื้นไป โอเค เหนื่อยชิบหาย นี่ปัง ร่างกายจะไม่ใช้พลังงานเยอะเนี่ย แค่สาธิตนะเนี่ย อันนี้แค่สาธิตนะ ถ้าฝึกจริงนี่ฝึกวนรอบเลยนะผมเนี่ย เมื่อกี้อะไรเป็นหน้าอก หัวไหล่ หัวไหล่ก็กลุ่มท่าพวกนี้เลย นี่ ไหล่กลางทำงานเยอะด้วย ฝึกกับบาร์เดี่ยว ยกก้นแบบนี้นะ ยิ่งสูง ไหล่ยิ่งทำงานเยอะนะ เอาท่าเนี่ย ถ้าเราจับแบบเป็นบาร์เดี่ยวเนี่ยไหล่กลางจะทำงานเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราจับเป็นเหลี่ยมบาร์คู่เนี่ย แล้วก็ยกอะไหล่หน้ามันจะทำงานเยอะ ส่วนไหล่หลังเนี่ยมันจะได้กับท่าดึง พวกท่าดึงของบาร์เดี่ยวอยู่แล้วนะครับ สาธิตอีกทีได้ไหมสาธิตสักทีแล้วกัน เอาแบบง่ายวันนี้หน่อยนะ เผื่อคนไม่มีแรงเนี่ย ทางง่ายๆ กระโดดแล้วก็ยกลงสูงเลย ให้ไหล่มันทำงานมันทุกคน เอาท่าง่ายๆดีกว่า ต่อไปเป็นหลังแขน หลังแขนเมื่อกี้เราได้จาก dip ไปแล้ว เพิ่มไปอีกสักท่าหนึ่งแล้วกัน เป็นท่าขนานพื้นแบบนี้นะ แล้วก็พับหลังแขนลง โฟกัสไปที่การพับแขนเลย อย่าลืมเกร็งลำตัวด้วยนะครับ ต้องเกร็งด้วยนะ เราต้องให้แกนกลางลำตัวเรามันทำงานด้วย มันจะเป็นการเพิ่ม weight ท่าฝึกหน้าท้องอีกสักท่าแล้วกัน ก็เป็นท่าเกี่ยวกับการคว่ำบาร์เตะขาอะไรแบบนี้นะ บิดเอว เตะขา โยกซ้ายขวา ประมาณนี้ ส่วนท่าขาไม่มีอะไร ยกบาร์อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ squat <laughs> นึกภาพออกอะ เนี่ย กระโดดไปดิ เนี่ย ยกบาร์ด้วยเพิ่ม weight ถ้าสมมุติว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะ เราจับบาร์ประคอง แล้วก็ squat ได้ เห็นไหม เห็นไหม ช่วยประคองออกแรงได้นะครับ โอเค ยังไงก็ลองไปฝึกดู
คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึก กดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่เดี่ยวพกพา ขอบคุณครับ